สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาพบกับลูกหมาหลังอานอีกตามเคยนะครับ น้องเขาอายุประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือนกว่าๆนิดนึง ใกล้จะทำวัคซีนแล้วครับผม สิ้นเดือนนี้ผมก็ไปทำวัคซีนแล้วครับ ทำวัคซีนเข็มแรกเสร็จก็ส่งมอบไปยัง ผู้ที่ว่าโทรเข้ามาอยากรับน้องไปเลี้ยงนะครับ หมาที่บ้านเน้นโครงสร้างครับเน้นโครงสร้าง ผมเน้นโครงสร้างไม่ได้เอาไปประกวดที่ไหนครับ เป็นโครงสร้างที่ว่าสูงใหญ่หน่อยนะครับ ตัวผู้ ผิดปกติจากหมาหลังอานทั่วไปผมดูแล้วนะครับ เพราะว่าทั้งสายพ่อสายแม่เป็นหลังอานที่สูง เป็นสายใช้งานดั้งเดิมนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียพ่อพันธุ์นะครับ แต่ลูกๆก็ ที่ทำออกไปชุดแรกส่งไปก็มีคนส่งรูปกลับมาให้ดูสูงใหญ่นะครับ ตามพ่อหมดตามพ่อตามแม่นะครับ นี่ชุดนี้ผมก็เลยทำเก็บแม่พันธุ์ด้วย นะครับ ผมจะเลือกตัวที่ว่า ตัวแดง ตีนดำหน้าดำหูดำครับ เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไป บางตัวไม่ต้องดำหูนะครับ บางตัวก็หูเหมือนลูกวัวกระทิงแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ผมจะเก็บไว้เฝ้าบ้านหน่อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ผมจะเก็บไว้สัก3ตัวครับ แบ่งออกสัก3ตัว คนที่ได้ไปรับรองนะครับ ว่าสวยแน่นอน แต่จะหมาประเภทนี้เกรดนี้จะมีเกลื่อนกลาดตามตลาดผมว่ามีน้อยนะครับ มีก็อาจจะเป็นหมาที่ว่าค่าตัวสูงหน่อยนะครับ แต่สำหรับของผม ค่าตัวก็ พอมีน้ำมีนวลนะครับ ให้สมราคาว่าเป็นหมามีเกรดหน่อยนะครับ อยากได้ฟรีก็หมาวัดครับผม สำหรับคนที่อยากผสมนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่า อยากเอาแม่พันธุ์หมาหลังอานมาผสม หรือว่าแม่หมาตัวเมียมาผสมกับพ่อพันธุ์ของผมนะครับ ผมขอแหละครับ เพราะว่า ให้ท่านตรวจ สุขภาพหมามาด้วยนะครับ ตรวจโรคตรวจอะไรของหมาตัวเมียด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สำหรับหมาเนี่ย โรคบางชนิดที่เกิดจากแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อต่างๆ ที่ว่าทำให้อวัยวะเพศของหมา บานเหมือนดอกเห็ดเปื่อยอะไรแบบนี้ครับ หมา เสียทรงเลยนะครับ เพราะว่าไปหาหมอหมอบอกว่าโรคประเภทนี้ไม่สามารถรักษาได้ครับ มันเหมือนเปรียบเหมือนมะเร็งชนิดหนึ่งของหมานะครับ ผมไม่อยาก ให้หมาของผมเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าบางคนเขาแค่มองว่าแค่เอาหมาตัวเมียมาให้หมาตัวผู้ทับเนี่ย แค่นี้ก็ยังไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหลังจากท่านเอาหมาตัวเมียกลับไป ถ้าหมาท่านสะอาดจริงไม่มีโรค มันก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าเกิด หมาของผมเป็นโรคขึ้นมา ซึ่งติดจากของท่านล่ะครับ มันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับผมค่าใช้จ่ายสิครับ หมาพวกนี้ ผมดูแลนะครับ หมาบ้านผมผมไม่ได้ปล่อยเปะปะสเปะสปะออกไปตามนอกนะครับ เพราะว่าโรคติดต่อเยอะ ผมทำวัคซีนครบถึงจะได้ปล่อยบ้างนานๆครั้งแต่ผมพาไปปล่อยในสวนนะครับ ให้วิ่งอยู่ในสวนรั้วรอบขอบชิดนะครับ ไม่อยากให้ไปเล่นกับหมาข้างนอกเพราะจะติดหมัดมาติดเห็บติดหมัด มันดูแล้ว ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับหมาเมื่อมันมีปรสิต ถ่ายพยาธิผมก็ถ่ายอยู่ประจำ เนี่ยครับผมจะบอกให้ฟังว่าผมดูแลหมาผมขนาดไหนแล้วท่าน จะเอาหมาตัวเมียมาให้ของผมผสมเนี่ยผมทำให้ได้ผมให้หมาของผมทับได้แต่ว่าผมก็ ท่านก็ต้องมีความเกรงใจด้วยเพราะว่าถ้าเกิดหมาของท่านมีโรคอ่ะ หมาตัวผู้ของผมก็ ต้องรักษาค่าใช้จ่ายอีกตามเคยดีไม่ดีตายนะครับเพราะว่าบางโรคบางชนิดไม่มียารักษานะครับ ที่เขาบอกว่าโรคที่ว่ามันดูแล้วที่เราดูตาม หมาจรเห็นไหมครับที่ว่าอวัยวะเพศเป็นเห็ด เน่าเปื่อยเละเปะ นั่นแหละครับมันไม่มียารักษาครับท่านจะรักษายังไงก็ไม่หายผมเคยนั่งคุยกับเพื่อนที่เป็นสัตวแพทย์นะครับเขาบอกว่ายากมากเลยครับยารักษาโรคชนิดนี้ มันเป็นในเลือดนะครับเป็นในเซลล์แล้ว นะครับลูกหมาของผม มีเจ้าของทุกตัวนะครับ เป็นหมาที่ตั้งใจเพาะพันธุ์ขึ้นมาไม่ใช่ว่าเรา บังเอิญนะครับไม่มีความบังเอิญสำหรับผมนะครับสำหรับลูกสุนัข ผมทำขึ้นมา คนที่สั่งจองก็ จองตั้งแต่หมายังไม่ผสมนะครับ แต่บางคนมาถึงก็จะเอาเลยไม่ได้นะครับมันไม่ใช่หมาตลาดนะของผมไม่ใช่ที่ว่าทำออกมาแล้ว ขุนให้อ้วนแล้ว ให้ตุ้ยนุ้ยแล้วมาขายมาแบ่งออกไปเนี่ยไม่ใช่นะครับผมเลี้ยงเพื่อให้หมามีสุขภาพแข็งแรงมีกล้ามเนื้อนะครับผมไม่เน้นไขมันนะครับ ลูกหมาแต่ละตัวท่านลองดูนะครับพุงไม่ป่องเลยครับ มีกล้ามเนื้อวิ่งเล่นในสวนครับ ถามว่าตัวแข็งโป๊กเลยครับมีกล้ามเนื้อ แต่หมาฟาร์มบางฟาร์มนะครับ อ้วนขุนจน หมาวิ่งไม่ไหวนะครับมันดูน่ารักก็จริงครับแต่ว่า เสียสุขภาพครับ นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆที่ติดตามหมาหลังอานนะครับไว้เฝ้าบ้านได้นะครับชุดนี้ เก่งแน่นอนนะครับแม่พันธุ์ตัวเมียผมจะเก็บไว้นะครับ เก่งมากๆเลย ตัว แลนตัวลิ้นตัวชะมดเนี่ยครับมันจัดการได้หมดนะครับชุดนี้ไม่ต้องฝึกไม่ต้องหัดครับ เก่งแน่นอน เนี่ยตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับ โน่น บ้านตั้งแต่มีลูกหมาเนี่ยกระจุยกระจายเลยนะครับรองเท้าเอ่ยผ้าเช็ดเท้าเนี่ยผมกลัวรถของผมอยู่นะครับฟอร์ซ่าคันนี้ผมกลัวว่า มันจะกัด บังโคลนอีก ธรรมดาครับเราเลี้ยงลูกหมาต้องทำใจนะครับ แต่พอพ้นวัยของเขาเขาก็หยุดไปเอง นะครับรองเท้านักเรียนของลูกชายก็หมดแล้วนะครับกัดจนหมด เนี่ยปล่อยออกไปก็โน่นวิ่งอยู่ ในสวนนะครับ หมาต้องมีประสบการณ์มันสั่งสมประสบการณ์นะครับช่วงนี้ต้องปล่อยเขาบ้างครับ